ค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyle by สุรินทร์นะคะ ก็เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาชมดอกรวงผึ้งนะคะ ดอกไม้ประจำรัชกาลที่สิบนะคะทุกคน นี่นะคะ เป็นดอกไม้มงคลนะคะ ประจำ ในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะองค์พระบาทสมเด็จพระ วชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ดอกนี้บานแล้วนะคะทุกคน ปกติเราจะเคยเห็นบานช่วงกรกฎาคมนะคะ แต่นี่ดูเหมือนว่าจะบานเร็วมากเลยนะทุกคน ดอกนี้อยู่หน้ามอราชมงคลนะคะ เนี่ยสวยงามมากทุกคน สวยงามมากเลย เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ชมนะคะ แล้วก็จะ เล่าประวัติให้ชมนะคะทุกคน
ต้นรวงผึ้งเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ มีความสูงประมาณ ห้า เมตร เป็นที่รู้จักในฐานะต้นไม้ประจำพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เนื่องจากดอกรวงผึ้งมีสีเหลือง ซึ่งเป็นสีประจำวันของพระราชสมภพ และจะออกดอกในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกัน กับวันพระราชสมภพของพระองค์ นอกจากนี้ต้นรวงผึ้งยังมีความทนทานต่อสภาพแวดล้อม สามารถขึ้นได้ดีในที่แล้งและที่ชื้น ลำต้นแตกกิ่งต่ำทรงพุ่มเป็นรูปทรงกลม ลักษณะใบเดี่ยวเรียงสลับ รูปรี ถึงรูปรีขอบขนาน ปลายใบแหลม โคนใบเบี้ยว ใบด้านหน้าสีเขียว ด้านหลังสีน้ำตาลนวล ลักษณะดอกออกดอกเป็นช่อสั้นตามซอกใบ มีสีเหลืองอร่าม ส่งกลิ่นหอม ผลลักษณะผลผลแห้งแก่ ไม่แตกทรงกลมมีขน ความสำคัญต้นไม้ประจำพระองค์รัชกาลที่สิบ ดอกสีเหลืองตรงกับสีประจำวันพระราชสมภพ ออกดอกในช่วงวันพระราชสมภพ ปลูกพระราชทานเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ราษฎร ก็ทนทานต่อสภาพแวดล้อม ปลูกประดับสวนได้ดี การขยายพันธุ์นิยมใช้วิธีตอนกิ่ง สามารถเพาะเมล็ดได้ประโยชน์ ปลูกประดับสวนให้ความสวยงามและร่มเงา ดอกมีกลิ่นหอมช่วยปรับบรรยากาศให้สดชื่น เป็นไม้มงคลนะคะ ข้อควรระวังดอกรวงผึ้งมีผึ้งมาตอมเป็นจำนวนมากอาจจะ เป็นอันตรายต่อผู้ปลูกได้ ดอกรวงผึ้งออกดอกในช่วงเวลาสั้นๆ ข้อเสนอแนะ ควรเลือกกิ่งกระโดงที่ตรงในการปลูก จะทำให้ต้นเจริญเติบโตดี ในพื้นที่ที่มีน้ำมาก ต้นรวงผึ้งอาจไม่ออกดอกพร้อมกันทั้งต้นนะคะ นี่ก็คือลักษณะของต้นและดอกรวงผึ้งนะคะ
เห็นเนี่ยสายเนี่ย
นี่ก็คือสวนรวงผึ้งสวนต้นรวงผึ้งนะคะ อยู่ที่มราชมงคลวิทยาเขตอีสานสุรินทร์นะคะ ดูเหมือนว่าปีนี้รวงผึ้งจะออกในมิถุนายนนะคะ เดือนมิถุนายนนะ จะออกดอกเร็วมากเลยในเดือนนี้นะคะ แอดมินก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน ดอกที่สวย กลิ่นหอมนะคะทุกคน ก็จะมีผึ้งมาตอมเยอะเลยนะคะ นี่นะคะ ดอกสวยไหมคะ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ดอกรวงผึ้งเขาจะไม่ดอกไม่อยู่นานนะคะทุกคน ก็จะร่วงเร็วมากนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ by สุรินทร์ก็เก็บบรรยากาศดอกรวงผึ้งให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ